เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับและในวันนี้นะครับผมก็จะมาเอาชีวิตรอดต่อจาก อี พี ที่แล้วกันนั่นเองนะครับซึ่งใน อี พี ที่แล้วนะครับเราก็ได้ทำการหารถและก็ได้ทำการหาอาวุธนั่นเองนะครับนั่นก็คือปืนกันนั่นเองนะแต่ผมเนี่ยก็หายังไม่เจอสักทีเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าปืนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับแต่ผมเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าปืนนะครับจะอยู่ในสถานีตำรวจกันนั่นเองนะและในวันนี้นะครับผมก็ยังไม่ยอมแพ้นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาสถานีตำรวจนะครับแล้วก็เข้าไปเอาปืนออกมาให้ได้เลยนะครับมาดูกันนะครับว่าใน อี พี นี้เนี่ยผมจะได้ปืนหรือว่าผมจะกลับบ้านมาตัวเปล่าหรือเปล่านะฮะโอเคนะครับและก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับโอเคไป โอเคครับผมก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการออกไปข้างนอกเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอาวุธกันนั่นเองนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยจะอยู่ในเมืองแล้วก็ในสถานีตำรวจนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับ เราก็จะไปเดินค้นหานะฮะเพื่ออาจจะได้อาวุธที่แบบแรๆมานะแต่จริงๆขอแค่เป็นปืนพกก็พอแล้วนะครับผมไม่ต้องการที่แบบปืนกลหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ถ้าได้ก็ก็ดีนะครับถ้าได้ก็ดีโอเคป่ะเดี๋ยวผมจะทำการวิ่งไปในเมืองเลยแล้วกันนะครับ เมืองที่ผมมาตอนนู้นมันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับมันอาจจะไกลนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปค้นในเมืองนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ปืนหรือเปล่า ครั้งที่แล้วผมจำได้ว่าผมหนีซอมบี้มาทางนี้นะฮะ เออเอาเป็นว่าผมจะไม่เข้าป่าเอ่อป่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีซอมบี้ที่ซ่อนอยู่ข้างในนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยโดนโอ้โหซอมบี้ไล่ค่อนข้างเยอะเลยนะ ป่ะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่เดิมนะครับ ที่เดิมผมอยู่ฝั่งไหนวะทุกคน น่าจะฝั่งนู้นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับที่ผมขับรถมาแล้วมันเป็นทางตันอะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าใช่หรือเปล่าฝั่งนู้น นู่นไงผมจำได้ละจะมีต้นไม้สีเหลืองๆนะครับ ใช่หรือเปล่าใช่แหละมั้ง อ่านู่นไงทุกคนผมเห็นแล้วนู่นนะครับทุกคนตรงนู้นก็จะมีบ้านที่ผมเคยไปหลบพวกซอมบี้ที่มันมาหลายๆตัวอยู่นะ เดี๋ยวผมจะทำการเข้าไปในเมืองเลยนะครับ ผมคิดว่าสถานีตำรวจน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่ผมจะขึ้นไปได้เยี่ยงไรโอ้ยไอ้นี่อีกแล้ว โอ้ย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 ทุกคนผมโดนผมโดน ผมจะตายแล้วตอนนี้เดี๋ยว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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ว่ายน้ำช้ามาก อุ้ยผมจะตายผมจะตายกินอาหารก่อน ไอ้ซอมบี้ตัวนู้นคือแบบโอ้โหโหดมากนะครับ โอ้ยมาเจอซอมบี้กลายพันธุ์ตัวนี้อีก ผมต้องวิ่งหนีละมันจะมีซอมบี้โหดๆอยู่ประมาณสองตัวนะเท่าที่ผมเห็นมานะครับก็คือเป็นซอมบี้ที่แบบเออตัวยักษ์นะครับแล้วก็อีกตัวนึงเป็นซอมบี้ระเบิดนั่นเองนะ อ่าสองตัวนี้ผมเห็นมันค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการหาอาวุธเลยแล้วกันนะเดี๋ยวขอฮิวแป๊บ อ่าเรียบร้อยผมว่าอาวุธมันน่าจะอยู่ข้างในนี้แหละนะครับ ที่ใดที่หนึ่งสักที่นะฮะ อ่าเราต้องหากล่องเราต้องหากล่อง โอ้โหซอมบี้นี่เพียบเลย นี่ไง นี่ไงอืม ทิมเลยทิมเลยเรียบร้อย หน้าผมมันเหมือนมืดๆยังไงก็ไม่รู้ขอกินน้ำก่อนแล้วกัน ให้มันสดชื่นสดชื่นหน่อยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูทีละอาคารเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะ เจอ เอ้ย โอ้ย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  อืมอืมเดี๋ยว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 โอ้โห เกือบตาย มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้โหแล้วผมเสียเลือดไปโคตรเยอะนะครับ กินช็อกโกแลตก่อน เพิ่มพลังเพิ่มพลังโอเคตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวผมจะทำการนอนก่อนนะ ผมคิดว่าข้างบนเนี้ยน่าจะมีพวกของดีๆแน่ๆเดี๋ยวผมต้องหาพวก pickaxe แล้วล่ะ แล้วก็ผมคิดว่าผมจะ craft pickaxe ด้วยนะครับ เนี่ยผมคิดว่าข้างในเนี้ยน่าจะมีปืนนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันใช่สถานีตำรวจหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องเดินหาไปเรื่อยๆนะครับ อุ๊ยข้างในมีกล่องว่ะทุกคน โอ้ยโอ้โห ทำไมมัน spawn ซอมบี้เยอะจังอะ ให้ตายเถอะมันมาอีกแล้ว โอ้โห มาทีไรผมโดนไล่ตลอดที่นี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาเออสถานีตำรวจนั่นเองนะผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้นะฮะผมจะพยายามยังไม่เข้าไปในเมืองแบบเออลึกๆนะฮะเพราะว่ามันอาจจะเป็นวิธีที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะเอ้ยอันนี้ซอมบี้ทหาร ผมคิดว่า น่าจะมีอาวุธดีๆอ่า ถ้าผมเข้าไปในเมืองแบบเออเมืองใหญ่ๆเลยอ่ะผมคิดว่าผมโดนลุมแน่นอนนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นวิธีที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะโอเคโอ้โหไม่ drop อาวุธเลย อือหือนี่ก็เกิดต่อหน้าเลยเกิดต่อหน้าโอ้ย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  อยู่ๆเซิร์ฟก็ ping อ่าน่าจะเป็นที่มันโหลดซอมบี้นะครับอ่าโอ้โหตรงนู้นเพียบเลย เอาละเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆค้นไปทีละตึกแล้วกันนะ ชึบชึบชึบค่อยๆเลาะไปอันนี้คืออะไรวะเนี่ย ทำไมมันไม่มีบันไดขึ้นอ่ะ หรือว่ามันบันไดพัง อุ้ย เดี๋ยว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 อันนี้ปะเนี่ย อันนี้หรือเปล่า อันนี้สถานีตำรวจเหรอ ทำไมมีชุดตำรวจโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหพี่ใจเย็นนะ พี่มาเยอะเกินไปแล้วมาเยอะเกินไปแล้ว อาวุธผมก็ไม่ค่อยจะมีนะเนี่ยอืม ขยันมากันจังเลยอืมอืมอืมมาให้มันได้น้อยหน่อยได้ไหมได้ไหมนี่เรียบร้อยตุยไปดิ เดี๋ยวเราจะพยายามหาอาวุธนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นวี่แววที่จะมีปืนเลยนะ เนี่ยดูดิ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะใช่นะสถานีตำรวจ แต่ทำไมมันไม่มีปืนเลยอะ เฮ้ยมันเริ่มจะมืดอีกแล้วทุกคน มันเริ่มจะโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก มันเริ่มจะมืดแล้วนะเนี่ยทุกคน ผมคิดว่าเราต้องหาที่นอนก่อนละ เอาละเดี๋ยวเราจะไปเข้าบ้านธรรมดาก่อนแล้วกันนะ เพื่อที่จะหลบพวกซอมบี้นะครับ โอ้ยผมตกลงมาอีกแล้ว มาดิมานี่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  โอ้ยผมว่าผมไปดีกว่าจังหวะนี้ โอ้โหเตียงนอนก็มีซอมบี้เกิด อะไรมันจะเป็นใจขนาดนี้วะเนี่ยทุกคน เอาล่ะผมคงต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะ จังหวะนี้ มาเลยมาลงมาลงมาลงมาในน้ำนี่ อ่าลงมาลงมา ลงมาในน้ำโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ผมวิ่งไม่ออกผมวิ่งไม่ออกทุกคนผมกินน้ำ โอเคจังหวะนี้เราต้องรีบวิ่งไปนอนเราต้องรีบวิ่งไปนอน แต่เราวิ่งไม่ออกทุกคน ฮึบ ฮึบ ฮึบเราวิ่งไม่ออกทุกคน โอเค นอนเรียบร้อยนอนได้นอนได้ทุกคนนอนได้ เรารอดละเรารอดละ โอเคเดี๋ยวผมต้องต่อดินขึ้นต้องต่อดินขึ้น เฮ้ยไม่ได้แดกหรอก
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ฮ่าฮ่าไปแล้วจังหวะนี้ เราต้องรีบไปหาอาวุธนะครับ ก่อนที่เราจะหาอาวุธผมว่าผมต้อง ต้องคราฟพวกเอ่อของก่อนแล้วล่ะ ไม่ได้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 เราต้องมี pickaxe นะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะขุดอะไรไม่ได้เลยนะครับ อ่ะสร้างกล่องครับ มาเรียบร้อยได้ละ เดี๋ยวผมขอตัดไม้อีกสักนิดนึงนะฮะ โอเคตัดไม้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ craft pickaxe เลยนะ นี่ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ เร็ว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 โอ้โหไม้ไม่พออีก pickaxe pickaxe เร็ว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  โอเคเรียบร้อย อ่าเรียบร้อยเราเอากล่องคราฟมาด้วยนะฮะ ไปเดี๋ยวเรารีบไปที่สถานีตำรวจก่อนเลย เออแบบนี้ใช่ไหมมันเป็นสถานีตำรวจโอเคผมจะจำไว้นะฮะโอ้โหผมก็วิ่งไปหาแบบตามตึกอะไรอย่างเงี้ยตั้งนานนะครับ เออไม่เจอเลยนะครับอืม อืมโอ้ยจุ๊บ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 อืมมามามาโอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอืมเกือบแล้วเกือบแล้ว มาดิมาดิ ฟาดเลยฟาดเลยนี่เรียบร้อยไปทุกคน เดี๋ยวเราจะ ขุดเอ่อประตูขึ้นไปนะครับ อ่าโอเคตรงนี้มีประตูนะครับเดี๋ยวเราจะขุดเข้าไปเลยปั๊บ โอ้มีมีบันไดอยู่นะทุกคนผมนึกว่ามันจะไม่มีอะไรซะแล้วแต่ข้างล่างเนี่ยผมไม่ไปแน่นอนนะครับ โอ้มันมีเป็นห้องๆว่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นมาดูข้างบนแล้วก็ค่อยๆไล่ลงไปข้างล่างแล้วกันนะ เออผมหรือว่าผมจะยึดที่นี่เลยดี เออแต่ไม่ดีกว่าเพราะว่าผีมันน่าจะเยอะเอ้ามีกล่องเหรอ เอ้านี่ไงเจอแล้วปืนทุกคน เยี่ยมเลยมาจังหวะนี้ผมได้ อาวุธแล้วมีดินปืนแล้วก็มีชุดนะครับอ่าใส่ชุดเลยแล้วกันนี่อ่าตำรวจใส่หมวกเอ่อปั่นจักรยานหรือเปล่า <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับใส่เรียบร้อยมา ปืนมันใช้ยังไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยสิว้าวโคตรเท่ทุกคน เออเดี๋ยวนะใส่ลูกกระสุนยังไงอะ อ้าว ใส่ไม่ได้เหรอ ใส่ไงอะ งานเข้าแล้วทุกคน อย่าบอกนะว่าต้องหาแมกกาซีน แล้วผมจะ หาแมกกาซีนมาจากที่ไหนล่ะ มันไม่มีแมกกาซีนมีแต่กระบองไฟฟ้าปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยว่า มันมีแมกกาซีนหรือเปล่าพวกปืนพวกอะไรอย่างงี้ เนี่ยมันไม่น่ามีนะแมกกาซีนอะเอ้ยหรือว่ามี อันนี้มันอัปเกรดปะ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะต้องใช้หรือว่ามันใช้พวกกระสุนพวกนี้ มันก็มีแม็กอยู่ในตัวนะทุกคน เอาทิ้งเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งทิ้ง แป๊บนึงนะขอดูขนาดกระสุนก่อน ห้าจุดห้าหก คูณสี่สิบห้า ใช่ไหม โอ้โห มันต้องใช้อันนี้ว่ะทุกคน แล้วผมจะไปหามาจากไหนวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆหาไปแล้วกัน ชึบอ่ะชั้นนี้ชั้นนี้ ปักไฟเลย ดูซิว่าข้างในจะมีอะไรหรือเปล่า ขุดเข้าไปเลย มันอาจจะมีแบบว่า กระสุนอยู่ก็เป็นได้นะนะขอหน่อยโอ้โหไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยทุกคน นี่ก็น่าจะเป็นลิฟต์นะนะ โอ้ ขอกระสุนหน่อยเถอะ ให้ได้ยิงแบบเท่ๆบ้างเถอะนะ โอเค โอ้โห เป็นสำนักงานหมดเลยทุกคน อ้าว ตรงนี้มาแล้วเหรอ อ๋อ อันนี้ชั้น ชั้นที่เรามานี่นะ อ๋อ อันนี้ชั้นใต้ดิน อันนี้ห้องขังเหรอ ฮึบ โอ้โห นักโทษเพียบเลย ใจเย็นนะครับ โอเค ผมจะ ไม่ยุ่ง เฮ้ย ระเบิด ฮึบ โอ้ย เกือบแล้ว เกือบได้โดนบึ้มอีกรอบแล้ว ทุกคน จะออกไงล่ะเนี่ย ขุดได้ไหมอ่ะ ขุดได้ โอเค เราได้ปืนมาแล้ว แต่ยิงไม่ได้ โคตรจบนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปเอารถละกันนะครับ ตอนนี้ผมได้รถมาอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งผมจอดไว้อยู่ตรงโน้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีบไปเลยแล้วกัน แล้วประเด็นคือโดดไม่ได้ทุกคน ขึ้น สตาร์ท เร็ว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  ไปเลย ซิ่งไปเลย เร็ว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  เอ้ย มันเลี้ยวไม่ได้อ่ะ อ๋อ ต้องปล่อยคันเร่งก่อนหรอ ถึงจะเลี้ยวได้ ทำไมเป็นเงี้ย อุ้ยโคตรแรง รถโคตรซิ่ง แล้วผมจะกลับบ้านตรงนู้นยังไงวะน่ะ ผมคงต้องหาสร้างบ้านแถวๆตรงไหนสักที่หนึ่งแล้วล่ะ ในใจผมอยากจะสร้างแบบให้มันลงไปในเมืองได้อะทุกคน รถอะ ผมจะได้ไว้ขนของได้นะทุกคน สวยแล้วไง ลืมเอาเตียงมาทุกคน เราดับรถไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ อ่า ถือปืนเท่ๆไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปนอนในบ้านละกัน ผมไม่รู้ว่า มันจะมีซอมบี้เยอะหรือเปล่า โอ้โห โคตรเยอะทุกคน โคตรของโคตรเยอะ อืม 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 ปืนไม่มีลูกกระสุนเฉยๆนะ อืม เดี๋ยวไว้มีลูกกระสุนก่อนเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม้ผมมี เอ้ย อย่างนี้ก็สร้างขนแกะได้นะสิ นี่ สาม ปุ๊บ โอเค จากนั้นผมก็มานอนตรงนี้ เฮ้ย นี่ผมสร้างถุงนอนแบบพับได้แล้วกัน นอนไม่ได้เหรอ ไม่นอนไม่ได้อะ ผมสร้างเตียงก็ได้อะ มา ซอมบี้มันอยู่ตรงนี้เหรอ
One hour later.
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็รอมันจนเช้าแล้ว เออมันก็นอนไม่ได้นะนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาสร้างแคมป์สร้างอะไรข้างนอกแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าผมจะไปทางไหนได้บ้าง เฮ้ยตรงนี้อุโมงค์น่าไปนะ แต่ประเด็นคือผมอยู่ฝั่งนี้เลยนะสิ ผมต้องหาทางออกไปข้างนอกให้ได้อะทุกคน ฮะ น้ำมันหมดเหรอ โอ้ยน้ำมันหมดเหรอ โอ้โหให้ตายเถอะ ดวงมันอะไรจะดีขนาดนี้โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ แคมป์ที่เดิมเราแล้วกันนะ ในใจอยากค้นอีกสักนิดนึงนะทุกคน สักหน่อยไหม สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย ทุบเข้าเลย เราจะเป็น โจร เฮ้ยโอ้ยใจเย็นนะพี่อือ โอ้ยโคตรแรงกระบองตำรวจโคตรแรง โอ้ แรงจริง โอเคโอเคโอเคเรารีบค้นก่อน เออไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรไอ้พวกเนี้ยอยากได้สถานี ตำรวจไม่อยากได้ละ ไปละจังหวะนี้ จังหวะนี้ไปแล้วเร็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 ว ฮึบไปแล้วโอ้โอ้น้ำนี้โคตรดี วิ่งแบบรวดเร็วทันใจจริงๆเฮ้ยแรงหมดแรงหมด เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ มาดิมาดิมาดิไม่กลัวแล้ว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  เฮ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วพี่กลัวแล้วกลัวแล้ว โอ้ยกลัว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  เฮ้ยอย่านะ โอ้ยยังดีที่มีเตียงอยู่ตรงนี้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไม่งั้นนะผมได้ไปเกิดโคตรไกลแน่ๆ ฮึบฮึบฮึบ เอ้าไม่ได้กดเก็บเบอร์ กดเก็บไม่ได้กดเก็บไม่ได้ทุกคน โอ้โอ้ยมันบั๊กมันบั๊ก อืมอืม อย่าเพิ่งมานะ อืม อืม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 เฮ้ยอย่าระเบิดอย่าระเบิด เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด ผมจำได้ว่าไอ้ตัวนี้มันระเบิดได้ โอ้โห เฮ้ยนี่ไงได้ได้ดินปืนด้วย ชิปแล้วไง ปืนแดงเดือด โอ้โห มาเพียบเลยทุกคน ผมตายแน่ผมตายแน่ผมตายแน่งานนี้ ผมต้องหาที่นอนจังหวะนี้ ผมต้องหาที่นอน ไม่รอดแล้วจังหวะเนี้ย ทำไมเข้าไม่ได้ ทำไมเข้าบ้านไม่ได้ อ๋อเข้าผิดทางโทษที เตียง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 นอนไม่ได้ทุกคน มันเป็นอีกแล้ว ผมว่าผมไม่น่ารอดแน่ๆ กรงสปอนทุบทิ้งก็ไม่ได้นะฮะ กระจกทุบไม่ได้ อันนี้ก็ทุบไม่ได้ อย่าบอกนะ คืนแดงเดือด ทุบอะไรไม่ได้เลย โอ้โหแล้วซอมบี้คือแบบ เยอะมากๆนะครับทุกคน เราคงต้องรอให้มันไปจากที่นี่นะครับ ผมทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากรออย่างเดียวนะฮะ ซึ่งตอนนี้ คงต้องรอตอนเช้านะครับ หรือว่า เราจะดื่มน้ำแล้วก็วิ่งออกจากที่นี่อืมเป็นความคิดที่ไม่ดีนะฮะ ผมกลัวว่ามันจะทุบบ้านแล้วก็เข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ ถ้ามันทุบบ้านมาเราก็มีวิธีวิธีหนึ่งนะครับก็คือโดดลงตรงนี้แล้วก็ วิ่งออกไปแบบ รวดเร็วนะครับ โอ้โหดูทุกคนเยอะมาก เฮ้ยเหมือนพระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้วทุกคน เย้ในที่สุดก็ผ่านไปได้นะครับนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว แต่พวกซอมบี้ยังอยู่นะครับอืมผมคิดว่าเราก็ต้อง รีบวิ่งแล้วล่ะจังหวะเนี้ย เดี๋ยวขอเตรียมยาไว้ก่อน เตรียมกระบองโอเคเตรียมน้ำอ่ะเรียบร้อยนะทุกคน เอาล่ะ กระบองนี้มันไม่แรง ขอกระบองไฟฟ้าเลยแล้วกันเอาแล้วนะทุกคนสามสองหนึ่งไป ฮุบ โอ้โคแหลก วิ่งดิจังหวะนี้วิ่งดิ กินน้ำ วิ่ง จังหวะนี้ขอวิ่งออกจากเมืองนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยใจเย็นนะพี่ไปแล้วจังหวะนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ ผมวิ่งหนีแล้ว โอเคในที่สุดเราก็รอดนะครับอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ นี่ไงที่เราอยากมาทุกคน อันนี้อาจจะเป็นอุโมงค์นะครับ เฮ้ย ผมคิดออกแล้ว เราเอาบ้านเป็นอุโมงค์เลยดีไหม ไม่น่าดีว่ะทุกคนไม่น่าดีเฮ้ยลองไปดูตรงนี้ไหมนี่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  เป็นอุโมงค์เล็กผมคิดว่าตรงอุโมงค์เล็กน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะว่าอุโมงค์ยาวอ่ะมันปิดไม่ได้แน่นอนอ่ะทุกคนถ้าแบบเราสร้างบ้านอ่ะนะ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่นะครับโอเคเดี๋ยวตรงนี้เราใช้ดินปิดก่อนละกันนะฮะ ผมว่าเป็นความคิดที่ ดีละมั้ง น่าจะเป็นความคิดที่ดีนะฮะ หรือว่าเราจะลองไปดูฝั่งนู้นก่อน เฮ้ยแต่อันนี้อะไรอ่ะ อยากรู้ว่านี้คืออะไรอ่ะทุกคน ขอวิ่งไปดูก่อนแล้วกันนะ เรารีบไปดูแล้วก็รีบหาที่พักก่อนแล้วกันนะครับ อี พี นี้ผมคิดว่าผมน่าจะยังไม่ได้สร้างบ้านนะครับทุกคน เพราะว่า มันอาจจะไม่ทันนะนะในการสร้างบ้าน อี พี นี้อาจจะหาได้แค่ปืนนะครับ แต่ก็ยังดีนะที่ยังหาได้นะครับ โอ้มันคือ ปั๊มเหรอปั๊มอะไรมาอยู่ในกลางน้ำวะทุกคน อันนั้นโรงนาปะ ถ้ามันเป็นโรงนาผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่ ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดี โอเค เป็นโรงนาจริงด้วยทุกคนผมว่าดีนะ เราสร้างบ้านกันตรงนี้แหละผมคิดว่าตรงนี้แหละเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมารีโนเวทเป็นบ้านละกันนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเวลามันอาจจะไม่พอแล้วนะฮะ ผมคิดว่าเราต้องจากลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนอ่าแล้วก็วันนี้ผมก็ทำภารกิจได้สำเร็จแล้วนะครับก็คือหาปืนได้แล้วนะฮะก็โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะรับชมกันอย่างสนุกนะครับอ่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย